สวัสดีนะครับ วันนี้ จะมารีวิวการสั่งของ ในแอป AliExpress นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ คือ เคสโทรศัพท์ iPhone ที่สั่งผ่าน AliExpress นะครับ สั่งวันที่ 26 พฤศจิกายนนะครับ 2563 นะครับ ก็ เพิ่งได้รับวันนี้วันที่ 22 22 เดี๋ยวนะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ 22 23 นะครับ 23 ก็ 23 มกราคม 2564 นะครับ รวมแล้วเป็นระยะเวลา 59 วันนะครับ ก็ตีไปซะ เฉียด 2 เดือนนะครับ ถือว่าเป็นการสั่งของที่นานมาก คือเขาเอามาใส่ในตู้ไปรษณีย์หน้าบ้านนะครับ เนี่ย ตอนนี้เวลาประมาณเกือบเที่ยงคืนน่ะ คือไปเช็คตู้ไปรษณีย์เขาเอามาวางไว้ให้ ไม่มีการเซ็นหรืออะไรบอกกล่าวอะไรใดๆนะครับ เป็นเคส iPhone ซึ่งเราก็ยังไม่ได้ซื้อ iPhone นะ แต่เราก็ซื้อเคสไว้เล่นๆ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะซื้อหรือเปล่า พี่สาวซื้อแล้วแต่ว่าผมยังไม่ได้ซื้อนะครับ คือเอามารีวิวให้ดูว่าความนานเนี่ย คือต้องรอได้นะครับ เพราะว่าสั่งวันที่ 26 พฤศจิกายน ของเริ่มส่งประมาณ 29 นะครับ ส่งหมายถึงส่งออกจากร้านค้าเขานะครับ ไม่รู้ที่ไหนอะ ในจีนหรือที่ไหนก็แล้วแต่ แต่จ่าหน้าซองเนี่ย เห็นเขาเขียนว่า เดี๋ยวให้ดู ก็ส่งออกนอกประเทศเขาอะวันที่ 29 ใช่ไหม29 พฤศจิกา 2563 นะครับ แล้วก็ เราก็ลืมไปเลย เราก็เช็คเช็คเช็คสถานะ มันก็ไม่ขึ้นอะไร มันก็บอกว่าออกจากประเทศต้นทางแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามี ในไทม์ไลน์ของการส่งอ่ะ ก็ไม่มีการเคลื่อนไหวเหมือนใน Shopee หรือใน Lazada อะไรทั้งสิ้น แต่เราคิดว่ามันก็คงของไม่แพงอ่ะนะ คือไม่แพงขนาดไหนก็คือ เป็นเงินไทยก็ประมาณ 16 บาทนะครับ 16 บาท เพราะว่าสั่งครั้งแรกอ่ะ มันจะได้ลดราคาอะไรสักอย่างจำไม่ได้ละตีเป็นเงินไทยก็ 16 บาท ไม่เสียค่าส่งอะไรทั้งสิ้น ก็ได้มาแล้วนะครับ วันที่ 23 เนี่ย ก็คือวันเนี้ย เดือนมกราคม 59 วัน ก็คือตีไปสัก2เดือนแล้วนะ คือต้องรอได้นะครับ ถ้าจะสั่งของในของจากในAliExpress นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ นะครับ ทางขวามือนี่ก็จะมีว่าสิงคโปร์ไม่รู้ว่าสิงคโปร์เขาส่งต่อมาหรือเปล่านะ เหมือนกับว่าอาจจะมาขึ้นท่าเรืออะไรที่ สิงคโปร์อย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยส่งมาที่ไทยนะฮะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ เขียนว่า mobile phone นะฮะ เคสนะครับ 12 Pro Max ผมว่าน่าจะใช่นะ อันนี้ผมยังไม่ได้แกะเช็คนะ แต่ผมว่าน่าจะใช่ มันเป็นรุ่นแบบว่าสีสันแบบ fluorescent นะฮะ เราสั่งสีฟ้ามา ไม่รู้จะได้สีฟ้าหรือเปล่านะ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ ให้ดูกันคร่าวๆเนาะ เดี๋ยว มาแกะดูกันเลยแล้วกันสักครู่นะครับ โอเคแกะกล่องมาแล้วนะครับ ในกล้องเนี่ยอาจจะออกเห็นเป็นสีฟ้านะครับแต่ของจริง ค่อนข้างออกไปทางน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินก็ดูโดยรวมถูกใจนะ ถูกใจมาก ก็รู้ว่าเนี่ยก็คงเป็นสไตล์ของจากประเทศจีนนะครับแต่ว่าสวยนะครับ สวยงามนะครับแต่ว่า ขออนุญาตไม่ให้ลิงก์อะไรทั้งสิ้นนะฮะถ้า message มาถามเลยเพราะว่าอะไรไหมกลัวว่า คนดูเนี่ยจะรอไม่ไหวแล้วเดี๋ยวกลายเป็นว่าเราแนะนำของแบบไม่ดีไปก็คิดว่าเคสอย่างนี้น่าจะหาได้หาซื้อได้ในไทยแหละแต่สำหรับคนบ้าของถูกอย่างเราหรืออยากลองของนะครับคือผมสั่งจ่ายคือผมจ่ายเงินเลยนะผ่านบัตร ใช้บัตร ATM นะฮะ จ่ายไปก็คือตัดยอดผ่านของ Master ATM ที่เป็น Mastercard นะครับก็เสียไป16บาท93สตางค์นะครับเพราะว่าสั่งครั้งแรกนะไม่เสีย อะไรเขาลดให้อะไรสักอย่างเนี่ยคือเราไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวมาแกะดูกันเนาะ นี่นะครับสวยงามมากนะครับ งานนี่ผมให้เทียบกับ เคส ของโฮโคอ่ะ ที่ คลิป ที่ผมไปซื้อ iPhone กับพี่สาวผมให้ใกล้เคียงประมาณนั้นเลยนะครับ ข้างหลังนะครับ จะมี ตุ่มสากๆนะครับเล็กมากเพื่อกัน เวลาใส่ ครอบไปบน iPhone อ่ะทำให้มันไม่เป็นลายน้ำนะครับ สวยงาม ก็คือเคส ซิลิโคนเคสยางทั่วๆไปอ่ะแต่ผมว่ามันสวยดี นี่มีรอยนิดนึงเห็นไหมเนี่ยข้างล่างเนี่ย ข้างหลังนิดเดียว ก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับเพราะว่าของมันค่อนข้าง ถูกมากนะครับก็เอามารีวิวหลักๆนี่คือไม่ได้มารีวิวเคสนะครับแต่เป้าประสงค์คือเล่าว่า เราสั่งมาจาก AliExpress นี่ความนานเราต้องรอประมาณไหนอะไรยังไงนะครับ แล้ววิธีการส่งเขาส่งยังไงอะไรเงี้ยแต่ของแต่ละอย่างก็คงส่งไม่เหมือนกันแต่สำหรับเคสเนี่ยเขามาหย่อนให้ใน mailbox ในตู้ไปรษณีย์หน้าบ้านนะครับก็ ออกไปเอาใบ บินค่าไฟก็เลยเอ๊ะเจอใครเอาอะไรมาใส่ไว้ ก็ไม่รู้ก็ เนี่ยอย่างที่เห็นก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ถือว่าถูกอ่ะ16 บาทนะ เอาไว้เปลี่ยนสีสำหรับคนซื้อโทรศัพท์นะครับ ก็ขอจบคลิปวิดีโอเล่าเรื่องนะครับเหมือนแชร์ประสบการณ์นะครับของการสั่งของก็คือได้ของแน่นอนนะฮะเขาไม่ได้โกงอะไรเราสำหรับร้านนี้นะที่สั่งผ่าน AliExpress ก็ได้ของเรียบร้อยนะครับในราคา16 บาทใช้เวลา เฉียดเฉียด60 วันนะครับก็คือ2 เดือนก็คือสั่งเสร็จก็ให้ลืมไปเลยว่าสั่งของอย่าไปซีเรียสอย่าไปดิ้นรน แบบ ไม่ใช่อย่าไปดิ้นรนอย่าไปร้อนใจมากเพราะว่าคือของเข้ามาแน่แต่วิธีการส่งเขาอาจจะส่งช้าเพราะว่า ค่าส่งมันไม่มีไง ของผมค่าส่งมันไม่มีก็ ประมาณนี้ ถ้าสั่งใน Lazada นะฮะก็จะน่าจะเร็วนะ ก็หาดูครับเคสอย่างนี้มีเยอะแยะนะครับก็ขอจบ คลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับก็อาจจะคลิปอาจจะ เลย5นาทีขึ้นไปนะครับแต่หมายถึงว่าก็สำหรับใครที่ไม่เคยสั่งของ ประเภทนี้ จากแอปนี้นะครับก็ เป็นประมาณนี้นะครับโอเคขอบคุณนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับโอเคครับสวัสดีครับ Good night ครับ